สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อขออภัยเกิดข้อผิดพลาดขึ้น โปรดลองใหม่อีกครั้ง คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ในขณะนี้ สองหัวข้อนี้ชื่อแตกต่างกัน แต่ที่จริงแล้วมันคือการบล็อกฟีเจอร์เหมือนเหมือนกันครับ มันแตกต่างกันที่คุณสมบัติและวิธีการนะครับ ในการบล็อกหรือการใช้หน้ารูปแบบบล็อกที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ก็คือขออภัยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นโปรดลองอีกครั้งนะครับ แล้วก็มีคำว่าตกลง กดกี่ครั้งก็ไม่สามารถเข้าได้แบบนี้นะครับ หลายๆ คนที่เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าการสลับบัญชีบ่อยก็ได้ การโพสต์แชทแชร์ การแสดงความคิดเห็น การเปลี่ยนรหัสผ่าน การแก้ไขวันเดือนปีเกิดก็ได้ หรือกรณีอื่นๆก็ได้ ขึ้นอยู่กับการที่คุณใช้งาน Facebook ที่ผิดปกติ รวมไปถึงมือถือด้วยนะครับ เพราะล่าสุดอันนี้ผมแอบอ่านข่าวมานะ นั่นก็คือ ซี อี โอ ของ Meta Business ละกัน เขาใช้โทรศัพท์คือนำหน้าด้วยตัว S ละกันนะครับ โทรศัพท์ที่เขาใช้ไม่ใช่รูปผลไม้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้รูปผลไม้ที่โดนกัดอยู่นะครับ อาจจะมีปัญหาก็ได้ อันนี้พูดเล่นๆนะครับ ที่จริงมันสามารถใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่การบล็อกและคุณสมบัติ เพราะแค่เปลี่ยนโทรศัพท์ก็สามารถทำให้คุณถูกบล็อกได้ บางคนเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่บล็อกเลย ฟีเจอร์ใช้งานไม่ได้เลย หรือถูกล็อกบัญชีเลยนะครับ วันนี้เรามีหลายรูปให้ดูนะครับ ก็คือคุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ในขณะนี้ อันนี้คนละรูปแบบนะครับ จะเป็นรูป Facebook แล้วครับที่เจอบ่อยมากครับ ก็คือบล็อกแบบนี้คือบล็อกเพื่อปิดบัญชีใช่หรือไม่ ผมตอบเลยครับว่ามีทั้งใช่และไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เนี่ยบล็อกฟีเจอร์เพื่อตรวจสอบนะครับ คุณสมบัติและกระทำผิด ซึ่งสามารถมีโอกาสกลับมาใช้งานได้เป็นปกติ และอาจจะเป็นฐานะสแปมการใช้งานบัญชี การใช้งานบัญชีไม่ได้ ที่ตอบว่าใช่เพราะอย่าลืมนะครับว่าบล็อกฟีเจอร์ไม่ว่ารูปแบบใดก็แล้วแต่ ถ้า Facebook ถูกตรวจสอบจากสถานะบัญชีที่ผิดปกติ และ Facebook เองมองว่าคุณทำผิดมาตรฐานชุมชนจริงๆ โดยเจตนาการที่คุณถูกบล็อกฟีเจอร์ ก็มีโอกาสที่จะถูกปิดบัญชีถาวรได้ครับ ข้อต่อมาบล็อกแบบนี้จะกลับมาใช้งานได้หรือไม่เจอเยอะมากนะครับ ต้องตอบเลยครับว่าสามารถกลับมาใช้งานได้ครับ ไม่ว่าคุณจะบล็อกแบบไหนก็แล้วแต่นะ ปิดบัญชีหรือเปิดบัญชีก็แล้วแต่ ทุกอย่างถ้าอยู่ในกำหนดระยะเวลาก็สามารถกลับมาใช้งานได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าการบล็อกฟีเจอร์ นั่นคือการตรวจสอบสถานะ และ Facebook มองว่าคุณเนี่ยทำผิดมาตรฐานชุมชนเพียงเล็กน้อยหรือไม่ได้รุนแรงก็ได้ ก็เลยมีโอกาสกลับมาได้เหมือนเดิม แต่มีบางกรณีเท่านั้นครับที่ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ เพราะว่า Facebook มองว่าคุณใช้งาน Facebook ผิดประเภท หรือผิดมาตรฐานชุมชนจริงๆ อันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้มาตรฐานชุมชนของ Facebook เป็นเรื่องสำคัญในการแก้บล็อกแก้แบนบัญชี และการบล็อกฟีเจอร์มันจะส่งผลถึงการใช้งานรูปแบบต่างๆของ Facebook ข้อที่ สาม เป็นแบบนี้แล้วจะสามารถกลับมาเป็นแบบนี้อีกได้หรือไม่ ตอบครับ สามารถกลับมาเป็นแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าต่อให้คุณรู้สึกว่าการถูกตรวจสอบสถานะและบล็อกฟีเจอร์ไปแล้วเข้าใช้งานไม่ได้ไปแล้ว และกลับมาใช้งานได้ภายในระยะเวลาไม่นานเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม วัน เจ็ด วัน หรือกรณีใดก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับ การที่คุณถูกบล็อก นั่นหมายถึงว่าสถานะบัญชีที่ผิดปกติ และ เอ ไอ Facebook ตรวจสอบความผิดพลาด เขาก็จะตรวจสอบสถานะบัญชีคุณบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น และถ้าภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าเขายังเห็นว่าคุณทำผิดซ้ำอีกบล็อกฟีเจอร์ อาจจะบล็อกอีกครั้ง หรืออาจจะปิดบัญชีคุณไปเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมตอบได้เลยครับว่าเป็นแล้วสามารถเป็นอีกได้ แต่ถ้าทำอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีที่เราตรวจสอบแก้ไขให้กับเคสที่เราดูแลมานะครับ ก็อาจจะเป็นได้ยากขึ้น และจะสามารถใช้งาน Facebook ได้อย่างดี และมีประสิทธิภาพครับ ข้อที่สี่ครับบล็อกแบบนี้